หนังผีพันเรื่องที่เราเคยดูมันมารวมอยู่ในจุดนั้น ไอ้กระจกที่แปรงฟันอะ มันแหงนขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เอ้ยอย่าเล่นดิกดลงนะ เราก็ขึ้นอีกแต่ถ้าหากว่าเราลืมตา หรือเราใช้เสียงขอให้ทั้งหมดเนี่ยที่เรียกมาตามไปที่บ้าน ตอนนี้ในการทำงานเรารู้สึกว่ามันกว้างขึ้น นะคะ <laughs> การปฏิบัติธรรมของคนโดยทั่วไปนะคะไปนั่งสมาธิโดยทั่วไปเนี่ยก็ ปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าของจอยเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> นั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่อะนะ นั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่แล้วก็ ตอนที่เราเข้าไปเนี่ยตอนที่เราเดินเข้าไป มันก็มืดอยู่แล้วแล้วมันก็จะมี ตาม ไหลทางว่ามีนู่นมีนี่มี
อืม
พ็อปอะไรประมาณเนี้ย เขาก็ถามว่า เราจะหลับตาไหม เขาบอกว่าอ๋อก็ไม่หลับค่ะเราเดินถึงขนาดนี้แล้วพอเลี้ยวไปปุ๊บหัวใจมันตกไปอยู่ที่เท้าล่ะ อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันเป็นยังไงแต่พอเข้าไปปุ๊บหัวใจมันหล่นลงมาเลย
อืม
หนังผีพันเรื่องที่เราเคยดูมันมารวมอยู่ในจุดนั้น ทั้งหมด
อืม
โอ้แบบออกมาพูดไม่ได้เลยอะเราอะตัวเดียว <laughs> แต่เขาอะหลายคน
โอ้ อ๋อเขาหลายคนอ๋อโอเคเข้าใจละ
โอ้โหคืออย่างนี้สองอย่างที่เขาห้ามให้เราทำก็คือร้อง
อ่า
แล้วก็ลืมตา
ห้ามวิ่งห้ามอะไรอย่างนี้ไหม
ห้ามวิ่งวิ่งไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าขามันตายหรือว่ามันแบบว่า ก็จะมีการเรียกอาจารย์การท้าทายว่าทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ให้มาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลย
อ๋อ
แล้วเราห้ามลืมตา เพราะถ้าลืมตา ก็อาจจะ ไม่รู้มันคืออะไรอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าหัวเราไม่มีผมนะ
มันเหมือนแบบ
<laughs> โอ้โหแล้วแบบจุดที่มัน ปี๊ดขึ้นแบบนี้แล้วก็ออกเสียงไม่ได้มันก็จะไปอยู่ในหัวใจที่เรา เวลาที่เราเบ่งอะไรมันอยู่เนี้ย แล้วขามันไม่มีอ่ะขาเราอ่ะมันไม่มีมันมีความรู้สึกว่าเรามีแต่ ลูกตา ขามันเบาหมดเลย ทั้งที่ขามันชานะแต่ว่า นั่ง2 ชั่วโมงเราคิดว่าอู้2 ชั่วโมงคงนานเนาะคงจะแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดปวดฉี่ยังไงหรืออะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันเหลือแต่ตัวแล้วหัวใจที่อยู่ลูกตาแล้วก็ความรู้สึกมันไม่มีตัวเราเลยอะ คืออยากจะวิ่งผสมแบบอุ๊ย ผมแบบชี้อะพี่แบบมันฟูแบบจน
ตอนนั้นมันมีได้ยินเสียงหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ทุกอย่างที่เป็นหนังผี
หรอ
พันกับเรื่องที่เราคิดว่าน่ากลัวมารวมกัน เราไม่มีอะไรช่วยเหลือเราเราไม่มีโทรศัพท์เราไม่มีพระเราไม่มีเพื่อนเราไม่มีใคร ให้อยู่แต่ในกฎเท่านั้นเพราะกฎเนี้ยเขาเสกมาแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามวิ่งเพราะถ้าวิ่งอาจจะเจองูเพราะอยู่ในป่าช้า
อ่า
อยู่ในป่าช้าแล้วก็มืดมากแล้วสิ่งเลื้อยคลานก็น่าจะมีอันตรายก็มีเพราะว่า มีเพื่อนอยู่คนนึงเขาจะไปรับเพื่อน แบบก็กลัวว่าเขาจะกลัวอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ถึง4 ทุ่มห้ามออกจากที่ศาลาเขาก็รีบออกไปก่อนกลัวจะแบบไปถึงเพื่อนเป็น 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหม
อืม
โดนงูกัด
อืม
เพราะว่าห้ามออกเกิดก่อนเวลา
ตรงนี้นะ
โอ้โห
ตอนนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
ก่อนหน้าที่จะเข้าไปนั่งแล้วเขาก็ฉายสิ่งรอบๆปุ๊บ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 ให้เราเห็นเนี้ยแล้วใจมันหล่นไปแล้วอะเสร็จแล้วก็ท่องแล้วข่มลุกแล้วก็ปลุก จงลุกชุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วปุ๊บแล้วก็ต้อง อาจารย์ไม่ท่องได้ไหมคะต้องท่อง
อ่า
แล้วก็ต้องมันก็เหมือนเรียกเขาไง พอเรียก
มีอารมณ์แบบนิดนึงไหมว่าแบบไม่เอาละไม่ต้องถึง2 ชั่วโมงไปดีกว่าอะไรเงี้ย
จะไปตั้งแต่เขาบอกให้ท้าแล้ว
<laughs>
แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ต้องท้าแล้วเราก็พูดไปตามเขาบอกแต่ถ้าหากว่าเราลืมตา หรือเราใช้เสียงขอให้ทั้งหมดเนี่ยที่เรียกมาตามไปที่บ้าน มันเป็น สิ่งที่เราต้องข่มให้เราอยู่ตรงนั้นให้ได้ วินาทีที่1 นาทีอ่ะมันนานมากเลยอ่ะ มันนานที่มันจะอยู่ในความกลัวแบบนั้นอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะแต่อันนี้นี่ดีแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนั่งตั้งแต่กลางคืนยันเช้า
อืม
แต่อันนี้เขาย่อมาให้เหลือ2 ชั่วโมงถ้าเราผ่านด่านเนี้ยมันก็ประมาณสัก ครั้งเดียวครั้งที่2ก็คือต้องไปจับมือกับอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ไปนั่ง ยุบหนอพองหนออีก14 ครั้งแล้วก็จะไปด่านต่อไปก็คือไปนั่งที่ฮงซุยบนภูเขาเลเวลของความกลัวมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเรา มีแค่คนเดียว แต่ละอย่างมันจะไปแต่ละครั้งซึ่งมันก็จะมีเลเวลของ
อ๋อไม่เหมือนกันจับ
กลางเดือนนี้ว่าจะไปจับมือ มันก็คุยกับเขาก็จะมีคาถา เรียกเขาแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ได้ก็คือ ตอนนี้ในการทำงานเรารู้สึกว่ามันกว้างขึ้น นะคะ <laughs> การทำงานเรามีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ เวลาเราไปถ่ายแบบล่าสุดเนี้ย มันมีความสวยงามมันมี ความใจเย็นแล้วก็ไม่มีความกลัวหลังจากนั้นอาจจะไปส่งคนที่ไปนั่งสมาธิเพิ่มใช่ไหมฮะแล้วก็ไปพักที่รีสอร์ท แล้วเพื่อนก็โดนแบบไปสูบบุหรี่ข้างนอก ประตูก็ล็อก คนข้างในล็อกเนี้ยแต่จริงๆเขานอนคนเดียว
อืม
แต่ของใจเจอแบบ ไอ้กระจกที่แปรงฟันอะ มันแหงนขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เอ้ยเดี๋ยวเล่นดิกดลงนะเราก็ขึ้นอีก มันความกลัวมันหายอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราโดนอะไรที่มันมาเยอะแล้วอ่ะเราก็เลยไม่ได้คิด
ทำให้ปลงมากขึ้น
มันก็เลยไม่คิดว่าเอ้ย คงจะไม่มีอะไรมั้งอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่เราจะวิ่งไง แล้วก็ตบลง ผลที่ได้ก็คือว่า ชีวิตจะเปลี่ยน ดีขึ้นทุกคนดีขึ้นแล้วคนที่ไปที่นั่นเป็นคนดังเยอะมากเลยค่ะ
อา
เพราะฉะนั้น แล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นเคสแบบว่า ธุรกิจล้มละลายเกือบจะฆ่าตัวตายแล้ว เขาก็ไปนั่งสมาธิตรงนี้แล้วชีวิตก็เปลี่ยนก็คือธุรกิจได้กลับคืนมา แล้วก็กำลังจะรวยเหมือนเดิม ความกลัวมัน ไม่มีอะไรกลัวสุดไปจากกว่านี้แล้วมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตการจะโมโหคนมันก็จะน้อยลง การที่จะต้องผ่านอะไรเจออะไรแบบ มันจะมีสติมากขึ้นเพราะเราผ่านความกลัวที่สุดไปแล้วอะไรเงี้ยมันต้องลองค่ะเมื่อก่อนเวลาเรามีความทุกข์มากๆแล้วมันจะเหมือนแบบมาอยู่ที่หัว เราจะมีคิ้วขมวดตลอดแล้วก็จะมีเหมือนมันติดในใจจะยิ้มก็จะไม่เต็มที่แต่ณตอนนี้ความทุกข์ก็ยังเหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยกลัวมากขึ้น มันก็จะเจอดราม่าคนว่ามั่งจะเจอคนชอบไม่ชอบมันจะปลงไปหมดเลย มันจะดีแล้วก็รู้สึกว่ามันจะผ่องใสมากขึ้นความเครียดมันจะหายไปเลยต้องลอง